เวลาข้ามคืน ถ้าเป็นน้ำคงแห้งไปละ เช้านี้เลยมาตรวจเช็ด ล้างเช็ดดูรถอีกที ก็เห็นอะไรที่เปลี่ยนให้เป็นถุงนี่นะครับ จะเป็นอะไรก็ไม่ทราบได้ แต่ดูอีกทีครับ ถ้ามีส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่ม แล้วค่อยไปตรวจดูบิลอีกทีครับ ไม่เป็นปัญหาครับ แล้วก็เห็นเป็นหัวเทียน อยู่ในนี้อีกสี่หัวนะครับ คาดว่าคงจะเปลี่ยนหัวเทียนด้วย แต่ยังไม่เห็นใบการวางบิล แต่คิดว่าคงประมาณนั้น เพราะครั้งก่อนไม่เห็นหัวเทียนครับ ครั้งนี้เห็นเป็นหัวเทียนเพิ่มขึ้นมา ครับ ขอบคุณครับในความดูแลใส่ใจลูกค้า ด้วยใจจากใจของกระผมครับ หลวงปู่ท่านนั่งยิ้มมุ้ยพร้อมเกศาคุณปู่นะครับเนี่ย เกศาคุณปู่จันทร์นะ กรอบไว้ใช้เป็นกรอบเงิน กับหลวงปู่ คนชาวไทยชาวพุทธคงรู้ดี ว่าหลวงปู่ท่านนี้ชื่อท่านว่าอะไรครับ สาธุ สาธุ เอาไว้รักษา เป็นดังเตือนสติลูกหลานเวลาใช้ยวดยานพาหนะนะครับ แขวนพระไว้ เพิ่นบอกว่าให้มีสตินะ เพิ่นบอกว่าให้มีสตินะลูกเอ้ย ดังหลวงพ่อคูณเพิ่นนะ 40 50 ข้าก็อยู่กับเอ็ง 60 70 120 ข้ากระโดดแล้วไอ้นายเอ้ย <laughs> นะคือคำสอนของท่านแบบเต็มๆ คิดเอง สาธุ